ไปขวาเนาะ
พูดถึงตรงนี้ดักได้นะ
Marked a location.
ตรงนี้โดดลงอยู่
Watch out!
เห็นเหรอ
โดดน้ำโดดน้ำ
อ้อนมากเลยวะอ้อนเห็นเนาะ
คนพี่คนโดดน้ำหรอก
โอเคโอเค
โอเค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 
โดดตรงที่เคยโดดไง
รู้เรื่องกับเพื่อนแตก
โดดตรงไหนวะ
หรือมันเห็นเราแล้วมันจะ
หายไปไหน
ทำไม
ขึ้นข้างหน้าเราเนี่ย
ผมว่านะถ้าจะเล่นแล้ว
เนี่ยขึ้นข้างหน้าขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวว่ายน้ำอยู่ว่ายน้ำอยู่พี่
ขึ้นข้างหน้าขึ้นข้างหน้า
คือ มีว่ายน้ำอยู่อีก
ตายเลย
Watch out!
ตายเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเค นั่น
เอ้าไอตัวนี้มันตายในน้ำได้นะพี่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ
อืม
เออเออเฮ้ยก่อสร้างม่วงก่อสร้างม่วง
ศพนี้ลูกความเยอะ
Marked a location.
ศพนี้ลูกความเยอะมากเลย
มองมองในน้ำด้วยนะมองในน้ำด้วยนะ
นั่นไง
อุ้ย
ไอ้ดับไอ้ดับฝั่งนู้น สมอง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 ก่อนสมองไปก่อน
ไหน กำลังกำลัง smoke กำลัง smoke กำลัง smoke
อยู่ตรงไหน
ต้นไม้ไหน
มาไปแล้ว
Watch out!
ฝั่งนั้นกี่ตัวพี่
ไม่ไม่หินหน้าก็มี อย่าไปนั้นหินมีหินมีหินมี
หันหันหัวเออหันหัวไปนู้นหันหัวทางนู้นเออ
เมื่อกี้ผมมันผมมันหัวผมก็โดนนะ
หินหน้ามีหินหน้าคือหินหินเออ
ผมไปช่วยไม่ได้อะ
Watch out!
มีนัดอยู่ฝั่งนั้นถูกแล้ว
แบบจีจี้อ่ะ เหี้ยหัวหมด
ไม่กี่กีนะผมเห็นแบบดำๆอยู่
โอ้โหหัวจะหมดอะเอดับแน่
เดี๋ยวดับพี่ได้ยินเสียงดับ
เอดับถูก เอดับถูกแน่แต่ว่าเอดับอะไรล่ะ ประเด็น
ขึ้นบ้านแตกไหมขึ้นบ้านแตกไหม
Marked a location.
ขึ้นได้แต่ยากตอนเนี้ยขึ้นได้แต่ยากอยู่พอตัว
ตบมาเพิ่มก่อน
นี่ไง smoke ขึ้นมี smoke ขึ้น
เปลี่ยนไหม
เก็บของเคลียร์เคลียร์ของยังเคลียร์ของยัง
เรา smoke เรา smoke ไปฝั่งนั้นแทนไหม
Watch out!
smoke ชิดก็ดังไหมเพราะว่า
ที่ชาติ
ตอนนี้พังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
เอามาเพิ่มมาแล้วหันหันหัวไปให้ทางนึง
ผมขึ้นไปรอบนบ้านแตกให้
ได้รู้จักหลวงปู่โกยเปล่า เราซ่อนให้
ผมกลับขึ้นมาแล้วผมกลับขึ้นมาแล้ว
ไปเลยไปไปไปก่อนเลย ทำยาก
ใจเย็นใจเย็นนะจะไปตรงไหนจะไปตรงไหนดูด้วยดูด้วย
อยู่อยู่ตรงที่โค้งให้ผมได้ด้วย
โอ้โหยับแม่คมจัด
อ้อนอ้อนแป๊บนึงอ้อนเห็นตำแหน่งมันบ้ามุมนั้นอะ
เห็นเห็นแต่ยิงไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนมาให้หน่อย พี่ไม่เห็นเลย
ต้นไม้ไหม
ไม่ไม่ไม่ ตอน
Watch out!
เห็นตรงเนินนี้ปะตรงเนินนี้มีอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
มีมันแยกเป็นสองตัว เออมาผมพอดีว่ะผมมาเราเข้าเก็บตัวนึงก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยมันแม่นจังวะ
ผมผมผมแม่นแม่น
ไม่มี smoke นะใจ
ต้องต้อง smoke ต้อง smoke
ไม่มี smoke อะ smoke หมดแล้ว
เหมือนกัน
เฮียโดดหลบถุนกูเกิดกูโหดเจน
อ้อมอ้อมขึ้นขวาสุดแล้วค่อยไปตบได้ปะ
ได้ได้ได้
มัน sniper สองตัวนะผมจะอ้อมเหมือนกัน
โอ้ ยากูหมดแล้วขอปั๊มก่อนเลย
ยื้อไว้ยื้อไว้
มีสองตัวนะใจเนินเนินริมน้ำมีตัวหนึ่ง
เฮ้ย ถ้าอ้อนจะไปตบจะไปตบคนเดียวมันจะมันจะลงมะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ เรา
ตบคิดว่าโดดน้ำเจ็บ
เอาสุดอยู่แล้ว
ไม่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 เออมันมีตัวเนี้ยไอตัวเนินตัวตัวหนึ่งอะตอนในเหมือนกัน
อ๋อมันมีตัวเนินด้วยตัวเนินระวังระวังตัวเนิน
ใช่ตรงม้าผมเนี่ย
ผมเห็นละผมเห็นละ
ลองส่องให้ผมหน่อยว่าพวกฝั่งไหนมีไหม
Marked a location.
บนไม่มี
สองตัวนี้ว่าเนินอะเกาะหกมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ซูมไปเหมือนเกาะหกเลยนะ
ถ้าเราเดินแบบ
ใช่สองตัวเลยนะเนินนั้นอะ เห็นเนินนั้นอะสองตัว
อ้อนฝั่งอ้อนมีตัวหนึ่งนะ
โอเคตรงไหน mark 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 ในแผนที่ให้
Watch out!
แถวๆเนี้
หน่อยพี่
Marked a location.
ยแถว
โอเคผม mark แล้ว
ตัวหนึ่ง ที่อ้อนมันอยู่นี่ละ
Marked a location.
อ้อนล่ออ้อนต้องยิงผมล่ออ้อนต้องล่อผมใจผม
อ้อนมันอยู่นี่แล้วอ้อนมันอยู่นี่แล้ว
โอเคโอเค
อ้อนอ้อนล่อผมใจผมจะวิ่งชาร์จตัวนี้โอเคปะ
อะไรนะ
กับผมสองตัวกับผมสองตัว
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้กัน
นโมใจเย็นนะโมใจเย็นจะเอาตัวไหนก่อนต้องเอาตัวขวาก่อนขวามีตัวเดียว
ผม ตรงผมมาสองตัวตรงผมมาสองไม่ตรงผมมาสองตัวนะบอกก่อน
อย่าเพิ่ง
ใช่ใช่ฝั่งตรงตรงหินตรงหินนะสองตัว
อ้อนต้องเปิดนกให้ตัวหนึ่ง อ่ะผมเนียนอยู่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 
ล่าสุดอยู่ตรงไหนแล้วพี่
ที่เห็นตัวล่าสุดแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไอ้จายกูเห็นตรงต้นไม้นี้ตรงต้นไม้ที่พี่ mark อ้อนมันยิงพี่อยู่เนี่ยสไนเคาะ
โอเคเจอเจอ
จะถกนะจะถกจะถกหน้าผม
ล่วงล่วงล่วง
สวยสวย โถไปเล่นฝั่งอ้อนต่อครับ
มันคอผมมันมันคอผมมันคอผม ไปช่วยน้ำโมเลยพี่
ใจใจไปช่วยนโมเลยใจใจไปช่วยนโมใจเดี๋ยวกูโดดไปช่วยฝั่งอ้อน กูจะได้ตบขวาให้ด้วย
อ้อนมีตัว
Watch out!
ใครสโมกอ่ะ
มันมัน
น็อกนี่หกหน้าหกน้องผมหกน้องหน้ามาช่วยเติมมาเติมด่วนมาเติมด่วนมาเติมด่วน
ใจใจต้องไปเติม
ไปกำลังไป
อ้อนอ้อนพี่กำลังมาช่วยอ้อนฟังพี่นะพี่กำลังมาช่วยอ้อนยิงบอมกดไว้ยิงบอมกดไว้ในสโมก พี่ขี่มาตรงนี้แล้วขี่มาตรงนี้แล้ว มีระเบิดไหมมีระเบิดเทสถึงไหม
มันมันอยู่ต้นไม้นี่พี่
Watch out!
พี่เห็นแล้ว
ตาย
โอ้โหแม่งเลย เจ็บแล้วใจโดนบอมไหม
ใจเย็นใจเย็นกำลังช่วยยิงคม
มาฝั่งนี้ไม่ใช่
ตายอีก
อ้อนอ้อนช่วยยิงโคมฝั่งใจช่วยยิงโคม
แรกแรก
ตายหมด
มาหมด
สวย
ตายหมด
ไอ้เหี้ยเฮ้ยผมได้กล่องแดงว่ะ
ตายไปดิ
เอามากล่องสี่ได้กล่องแดงเฉย
เดี๋ยวผมไปชุบเอง เอ้ยพี่ไปชุบ
ตัวสุดท้ายมันโดนกูยิงตายใช่ไหม
เออ
อืม
กูยิงไอ้น้ำโมยิงไปทางกูก็เจ็บ
แล้วกูยิงมันไม่โดนเลยเว้ยแต่ชุดหลังๆก็โดนหมดเลยมันเลยตาย
ใช่
ก่อน
อือหือ ผมใจร้อนไหมวะ เฮ้ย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  ทุบ
เฮ้ยไป
เอ้าตายได้ไงอ่ะ
เลือดรถ
เป็นไรอ่ะ
ใจนกสามนกสามใจนกสามนกสี่ไง
ไอ้เชี่ย
จะตกปะ
เกาะห้าตก ฟอร์ซ่าด้วย
เป้เป้เป้ผมฝากดูศพหน่อยนะแล้วก็ศพนี้ด้วย
อ้อนอ้อนเคลียร์ศพฝั่งนู้นเลย
อืม
ไม่แล้วลืมดูว่าแบบ เอดับ
อุ้ยผมได้เอ
อันนี้
วันอาย
เอดับเลยเอดับเลยโอ้สวย
หน้าโคตรแรง
อืม นี่แหละ ผมว่าอยู่ไหมกล่องแดง
เฮ้ยแล้ว พี่ถือกอซ่าไม่ได้อะอ้อนพี่เอากระเป๋าสี่มา
ผม ผมได้แบริลบันอายอะ
อันนี้ อันนี้อะไรอันนี้อะไรเฟ่
อันนี้ไม่มีนะมีแค่กระสุนม่วง
ขอดูศพมาเลย ไอ้ที่เอดับวันไอตอนหน้าเล่นเอดับดีกว่าเล่นเอดับดีไหมเนี่ยกูเนี่ย
เป็นนะช่วงเนี้ยมันโตไม่เดียวไม่มี
อ้อนพี่เก็บ ไอ้เหี้ยเอ้ยกระเป๋าเอากระเป๋าสี่มาอีก
วางด้วยนะ
เหลืออะไรตรงนั้นพี่
พี่เก็บเกาะไอ้นโมไม่ได้ว่ะ
ผมก็ ผมก็เต็มเลยว่ะผมกระเป๋า นิดนิดเดียว
ไอ้สองตัวนั้นเหี้ยอะไรตก
ผมได้แบริลมาวันไอหนึ่งอัน
จะรีเปล่า
นี่ของฟูจัง
หรือจะเล่นก่อน
ต้องรีอ่ะ
ตอนไหนไม่
เพราะว่าทิ้งกระสุนทิ้งอะไรหมดเลยเก็บของ
อืม
ไฟฟ้า ไอ้เหี้ยแต่แรงจริง
แง่ๆแล้ว
โดนตัวยังเกาะหาย
อ้อนสองตัวนั้นเคลียร์ศพยัง
เคลียร์แล้วพี่ ดี วัน ไอ เอ ดี สตีลฟอนต์ไม่ตกอ่ะหกสตีลฟอนต์นะตัวผมยิงอ่ะอ้อมไปยิงอ่ะ
โห
แต่หมวกหกมันตก
แม่นอะตีเนี้ยแม่นอะ
อ้อนสองตัวนั้นเคลียร์ศพแล้วใช่ไหมกระสุนทำลายล้างสูงหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีเลยพี่
ว่า
โอเคโอเค
เหลือสามสิบหกนัดอ่ะผมเอามา
ปล่อยก่อนเป้เดี๋ยวตี้อื่นมาเจม
โอเคโอเครีบไปกันเถอะเสียดาย
ปล่อยก่อนไหมเดี๋ยวตี้อื่นมาเจม
เสียดายหมวกสี่ว่ะ
ต้องเสียมตกอ่ะ
อืม
โอ้โหนะ
ทิ้งน้ำ
ว่ามันได้ตามหา
เราไปไงเนี่ย พากลางเลยไหม
ทิ้งไหม
หาทางเลยอ่ะ
เก็บหมวกสี่ได้ละ
ผมไม่ผมเต้งตกมันเสร็จเลยวะ
ไปออนมา
ไหนวะ
ดูดูปืนผมดูดู
เอาวะ
คนขิง
นี่ดูปืนพี่นี่
มันสตีลฟอนต์ด้วยนะ
วัน ไอ
หกสตีลฟอนต์
หกสติลเลยเหรอ
อืมโหกล่องกล่องแดงผมนี่ใจชื้นเลยอะเฮียหมวกตก
แล้วแบบตัวเองโดนฆ่า ออนเห็นมันเดินไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ยังไง
ตรงไหนลงทองปะ
ตีไก่ตีไก่ตีไก่
ไม่ไก่เป้มีติมีตี้ติงลงทองมีตี้ติงลงทอง ตกเพียบเลย
ไม่ไม่ตรงเนี้ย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 
เนี่ยหน้าเราเนี่ยพี่
อ่า
เฮ้ยข้างหน้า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 
หน้าเรา
หน้าเราหน้าเรา
น็อก เฮ้ยมีตัวยิงผมมา
ไปรีเซ็ตยาไป
เก็บเสียงอะ
ขึ้นตายสอง
เรียกบอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป้ผมนำเป้ผมนำผมนำผมนำ
ขึ้นตายสอง
ฮัลโหล เป้สวย
สวย
โอ้ย
เออมีตี้ตึง
มันกว่าเยอะ
มีเสียงเท้าปะวะ ยัดบอม
เองต้องนี่เสียงตีน ข้างข้างข้างนี้ข้างนี้
ตายหมดตายหมด
ตีปะ
ตายตายตาย
สวยเหี้ยมาดิ
สวย มาดีมาดี
แม่ง drop shot ยิงอ้อนนะ
เอ๋หนองสี่ปรับแต่ง
ห้ามหวัง
ดูเลือดผมเลย
นะ
<laughs>
เออมัน
เป้เป้เป้เอ็มสองสี่ปรับแต่งเอ็มสองสี่ปรับแต่ง
drop shot ยิงอ้อนนะ สีม่วงเหรอ
ไหน
ศพนี้มาอ่าฮะไม่ปรับแต่งเอ็มสองสี่ปรับแต่งอะ
แล้วผมขอ
ให้เป้ไหมเป้เขา
ใส่
เฮ้ย
ชอบเล่นสไน ให้เป้ไหมเป้
ให้พี่
ตรง
ชอบเล่นสไน
ให้พี่ได้ไหมน้องรัก
นี้ เกี่ยวเลย
อุ้ยกูเหยียบแม่งยิงตี้ไหนมาเนี่ยซับ
ทำไมวะ
ฮะเซตห้าเพียบเลยเซตห้าเซตสี่สติล ห้าวันไอขอละกัน ขอคงกระสุน
ตี้นี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ตีนี้นี่ไม่ใช่ตีทองตีทองไปแล้ว
บอท ตรงนี้มีอะไร
ขอกระสุนได้ไหม
เฮ้ยเกาะ
เนี่ยปรับแต่งอีกแม่ง
ไอตัวที่นอนมันมีอะไรตกปะอ้อน เกาะหกไม่ใช่เหรอ
มี มีหมวกสี่ตกไหม หมวกสี่ แค่นั้นนะ
เนี่ย